โอ้เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นหุบไปก่อนหุบไปก่อน นุกดิกเนี่ย มันนุกดิกเนี่ย อ่ะลองกินลองแง้ม โอ๊ยไม่เอามีฟันแล้วเฮ้ยไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ อันโยน อันรุ่นนี้เขาหัวแล้วก็ตัวเลยนะคอไม่มี หัวแล้วตัวเลย
ค่ะวินาทีนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะสำหรับทางด้านของเจ้าซุปเปอร์สตาร์หมูเด้งค่ะฮิปโปแคระที่เป็นไวรัลดังไปจนทั่วโลกนะคะแต่แน่นอนค่ะความดังมากับดราม่านะคะเนื่องจากว่ามีคนค่ะไปเรียกร้องว่าอยากจะให้เปลี่ยนพี่เลี้ยงเจ้าหมูเด้งจากผู้ชายเป็นผู้หญิงแทนนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นฮิปโปเพศเมียค่ะวันนี้ค่ะอมรินทร์ออนไลน์ค่ะพามาเปิดใจทางด้านของผอ.สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอธิบายอย่างชัดเจนค่ะว่าเหตุผลแล้วทำไมพี่เลี้ยงของเจ้าหมูเด้งต้องเป็นผู้ชาย
คือปัจจัยที่ทำให้น้องหมูเด้งเนี่ยกลายเป็นกระแสไวรัลกลายเป็นมีมเนี่ยมันเกิดมาจาก2อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือชื่อของน้องเขา นะครับมีความเหมาะสมนะครับมีความ ตรงกับพฤติกรรม ส่วนตัวของเขานะครับแล้วชื่อของน้องหมูเด้งเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนตั้งให้นะครับเราเป็นเขาเรียกอะไรเป็นการผ่านจากการโหวตของนักท่องเที่ยวกว่า 20,000 โหวตที่เทคะแนนนะครับมากกว่า 80-90% เนี่ยไปให้ชื่อน้องหมูเด้งอันเนี้ยเราทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมแล้วเขาเลยเขารัก เขาเห็นอกเห็นใจในชื่อที่ตรงเนี้ยที่มีความเหมาะสมในพฤติกรรมเลยทำให้ น้องหมูเด้งเนี่ยกลายเป็น ไวรัลหรือกลายเป็นมีมไปในโลกโซเชียลนะครับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือต้องยอมรับว่าพี่ keeper เนี่ยเขามีความ create ค่อนข้างสูง นะครับคือเขาทำหน้าที่ของเขาเนี่ยในการดูแลเรื่องสวัสดิภาพสัตว์ในการดูแลเรื่องสุขภาพสัตว์หรือแม้กระทั่งการดูแลชีวิตประจำวันของสัตว์เนี่ยดีอยู่แล้วแต่เขาเพิ่มศักยภาพในตัวเขาเขา up ศักยภาพในตัวเขาออกมาคือเขาสามารถ create ให้กับ แฟนคลับหรือว่า create ให้กับประชาชนทั่วไปเห็นว่า keeper ก็มีความสามารถในการดูแลสัตว์ keeper ก็มีความ create นะตรงเนี้ยคือ2ปัจจัยหลักที่ทำให้ น้องหมูเด้งกลายเป็นไวรัลกลายเป็นมีมในโลกโซเชียลไปได้ครับ
ใช่เพราะว่า ก็ต้องบอกจริงแหละว่าคลิปอะไรต่างๆเนาะหลายๆคนก็เห็นจากการที่แบบว่าพี่ keeper เขาถ่ายลงโซเชียลแต่ก็อย่างว่าความดังมันมาพร้อมกับ มันก็ยังมีเห็นฝรั่งนะที่เขาออกมาแบบติติงเรื่องของสวัสดิภาพน้องเรื่องของสุขอนามัยว่าแบบเอ๊ะสัตว์ควรอยู่ในพื้นที่จำกัดหรือว่าสุขอนามัยการดูแลน้องให้ผอ.มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับต้อง ในเรื่องของที่มีคลิปไวรัลที่เป็นกระแสโจมตีของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับต้องนำ เรียนเลยว่าหนึ่งคือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองเนี่ยเราอยู่ภายใต้การกำกับดูแลขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ดังนั้นนะครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเรามีภารกิจหลักอยู่4ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นอนุรักษ์ วิจัยให้การศึกษาและพักผ่อนหย่อนใจในภารกิจทั้ง4ด้านเนี่ยเรามี เราอยู่ในสมาคมนะครับเราเป็นสมาชิกอยู่ในสมาคมสวนสัตว์โลกหรือที่เรียกว่าวาซ่าแล้วเราอยู่ในสมาชิกของสมาคมสวนสัตว์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าเรียกอย่างว่าซีซ่าตรงนี้นะครับเขาจะมีมาตรฐานในการควบคุมดูแลสวนสัตว์ทั้งทั่วโลกทั้งหมดนะครับแล้วเมื่อเราเป็นสมาชิกเนี่ยเราจะถูกตรวจประเมินจาก2สมาคมนี้ทุกปีปีละอย่างน้อย1ครั้งนะครับเขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่ที่มีความสามารถในดูเรื่องของการจัดการด้านสวัสดิภาพสัตว์เนี่ยเข้ามาดูนะครับมาตรวจประเมินเราทุกปีอย่างปีที่ผ่านมาเราก็ผ่านการประเมิน นะครับผ่านการประเมินในเรื่องของการดูแลเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์นะครับและอีกปัจจัยหนึ่งก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ keeper ของเราทุกคนเนี่ย เราได้รับการฝึกฝนนะครับได้รับการอบรมนะครับในเรื่องของการดูแลสวัสดิภาพสัตว์อย่างเมื่อวันที่ 8 ถึง 9 สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการจัดอบรมเรื่องของการจัดการด้านสวัสดิภาพสัตว์ให้กับ keeper ทุกคนภายในสวนสัตว์ตรงนี้นะครับเราถือว่าเรามีความเป็นมาตรฐานเพราะว่า keeper เนี่ยจะต้องได้รับการอบรมทุกปีเพราะ ทุกๆ ครั้งโลกเราเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับจะมีการ อะไรนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาช่วยในการดูแลสวัสดิภาพสัตว์ให้สัตว์นั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดไปได้ครับตรงนี้
อย่างตัวน้องหมูเด้งเองที่เขาก็มีการท้วงติงมาว่าเอ๊ะควรจะต้องเป็นสัตว์ป่าอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยชี้แจงการดูแลน้องยังไงบ้างคะ
คือ หน้าที่ของสวนสัตว์เนี่ยเรา ครับมีหน้าที่คือ ในการอนุรักษ์สัตว์ป่านอกถิ่นอาศัยนะครับ ก็เหมือนกับเรา เพาะขยายพันธุ์สัตว์ป่านะครับ เราสามารถนะครับเพาะขยายพันธุ์สัตว์ป่าได้เนี่ยเราก็สามารถนำกลับคืนสู่ธรรมชาติได้อย่างของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองเนี่ยเรามีโครงการเพาะขยายพันธุ์สัตว์นะครับตระกูลนกก็คือนกกระสาคอขาวซึ่งในธรรมชาติเนี่ยเขาเรียกอะไรแทบจะสูญพันธุ์ไปแล้วปัจจุบันเนี่ยเรานำกลับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้แล้วนะครับที่บุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์แล้วตอนนี้เองเนี่ยในธรรมชาติทางนกกระสาคอขาวก็ทำรังวางไข่แล้วออกลูกมาเป็นตัวแรกแล้วนะครับตัวเนี้ยอยู่ในขั้นตอนของการติดตามเพื่อที่เราจะนำเสนอต่อสื่อมวลชนต่อไปในโครงการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติตรงนี้นะครับต้องบอกว่าภารกิจของเราคืออนุรักษ์สัตว์ป่านอกถิ่นอาศัยนะครับแล้วเราก็สามารถเพาะขยายพันธุ์สัตว์ป่าที่มีความสำคัญในหลายๆชนิดนะครับ ได้อย่างน้อง ฮิปโปแคระเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มของไซเตสวันซึ่งมีความเสี่ยงสูญพันธุ์ในธรรมชาติเนี่ยสูงนะครับแล้วก็ในธรรมชาติเองก็มีอยู่ประมาณ 3,000 ตัวเท่านั้น
สวนสัตว์เราก็ดูแลยังไงบ้างคะสำหรับฮิปโปแคระ
คือในการดูแลสัตว์เนี่ยพี่ keeper เขามีหน้าที่อยู่แล้วต้อง ยอมรับว่าหัวใจหลักของการดูแลสวัสดิภาพสัตว์เนี่ย จะอยู่ที่พี่ keeper เป็นหลัก พี่ keeper เนี่ยจะมีหน้าที่เข้าไป ดูแลตั้งแต่เช้าเลยหน้าที่เขาคือหนึ่งมาถึงที่ทำงานเนี่ยตรวจดูสภาพแวดล้อมของกรงว่ากรงนั้น ส่วนแสดงเขาเนี่ยถูก ต้นไม้ทับหรือว่ามีชำรุดเสียหายไหมเพื่อที่จะรายงานผู้บังคับบัญชาว่าหากมีชำรุดก็เข้าซ่อมแซม นะครับสองก็คือตรวจนับจำนวนสัตว์ เมื่อตรวจนับจำนวนสัตว์ครบตามที่ต้องการแล้วเนี่ยก็ทำหน้าที่ต่อไปนะครับหากเกิดจำนวนสัตว์ไม่ครบมันเกิดจากเหตุอะไรอาจจะมี สัตว์จากภายนอกงูเหลือมอะไรอย่างเงี้ยเข้ามารบกวนทำร้ายเขาอะไรเขาเขาก็จะรายงานผู้บังคับบัญชาหลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่เขาที่จะต้องดูแลเรื่องของสวัสดิภาพและ ก็คือในเรื่องของการ ล้างมูลสัตว์ในเรื่องของการดูสุขภาพสัตว์ในเรื่องของการจัดเตรียมอาหารเพื่อมอบเป็นอาหารเช้าให้กับ สัตว์ที่เขารับผิดชอบตรงนี้ครับ นี่คือหน้าที่พี่ keeper เลยแล้วก็มีการจดรายงานจดบันทึกตลอดครับ
แหมถามถึงดราม่าแล้วกันนะคะผอ.ค่ะมันก็เยอะเหมือนกันพอดังในโลกโซเชียลแล้วก็แน่นอนแหละว่าโซเชียลก็หลากหลายความเห็นมีความเห็นอันนึงแปลกมากเหมือนกันบอกว่าอยากจะให้เปลี่ยนพี่ keeper เป็นผู้หญิง
ครับ
เขาว่าหมูเด้งเป็นผู้หญิง
คือ keeper สวนสัตว์เนี่ยเรามีทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่แล้วนะครับ แล้ว สัตว์สำคัญเนี่ยสัตว์ที่มีความดุร้ายสัตว์ที่มีความแข็งแรงเนี่ยถ้าเราใช้พี่เลี้ยง keeper ที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่เราอาจจะต้องสูญเสียพี่ keeper เพราะนั้นในเรื่องของการวางจัดการเรื่องของพี่ keeper เนี่ย เราต้องวาง เรื่องของหลักความปลอดภัยเป็นสำคัญนะครับที่เราจัดผู้ชายเข้ามาดูแล ในส่วนแสดงของฮิปโปแคระเนี่ย ในธรรมชาติเองฮิปโปแคระเป็นสัตว์ดุร้ายนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวาง keeper ที่เป็นผู้ชายนะครับแล้ว คือสามารถรับแรงเสียดทานจากตัวสัตว์ที่จะมีผลกระทบกันได้ถ้าตรงนี้เพราะฉะนั้นคือไม่ใช่เราสวนสัตว์เรามีแต่พี่ keeper ผู้ชาย keeper ผู้หญิงก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็คืออยู่ที่เราวางว่าสัตว์ตรงนั้นมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะทำร้ายพี่ keeper มากน้อยแค่ไหนตรงนี้ด้วยครับ
ทุกอย่างก็เหมือนขึ้นอยู่กับธรรมชาติของสัตว์
ใช่ครับ
ว่าไอ้ตัวนี้เหมาะสมกับผู้หญิงหรือผู้ชาย
ใช่ครับ
ผอ.คะจากจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยค่ะมีการจัดสรรเวลายังไงคะที่ไม่ให้จะรบกวนทางด้านของธรรมชาติการอยู่อาศัยของน้องฮิปโปแคระหรือหมูเด้งเอง
ครับคือ หลังจากกลายเป็นกระแสไวรัลออกมาเนี่ยมีนักเที่ยวเข้ามาจำนวนมากเนี่ยอย่างเช่นในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับเราจะมีการจัดคิวสำหรับในการเข้าชมน้องนะครับก็คิวละ5นาทีไม่เกิน 30-50 คนต่อคิวเมื่อ ดูเสร็จแล้วเนี่ยนักเที่ยวก็จะเดินออกเป็นรอบๆไปตรงนี้นักเที่ยวให้ความร่วมมือในการที่เข้ามาชมน้องมากนะครับว่าเป็นคิวยังไงแต่หลังจากที่น้องหมดเวลาลงไปแช่น้ำเนี่ยทุกท่านจะเห็นบรรยากาศว่าทุกคนก็มาดูแล้วก็ไปดูกิจกรรมอื่นๆในภายในสวนสัตว์ซึ่งมีความหลากหลายมากมายที่เราจัดสรรไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมในเรื่องของการดูแลสวนสัตว์ของเรา
อยากจะรู้อุปนิสัยเฉพาะเหมือนกันว่าปกติเนี่ยฮิปโปเป็นยังไงคะเพราะว่าบางคนก็อย่างที่บอกว่าเอาเขามาเห็นแล้วก็หลับบางคนก็มาแล้วแบบเอ้ยเป็นดราม่าผิดหวังทำไมมาถึงแล้วน้องหลับ
คือ โดยปกติฮิปโปเนี่ยเป็นสัตว์ดุร้ายและรักสันโดษอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็พฤติกรรมเขาเนี่ยจะอยู่ในน้ำเป็นหลัก นะครับจะขึ้นมาบนบกบ้างแค่นั้นเองก็คือขึ้นมาบกเพื่อหามุมสงบนอนหรือกินอาหารนะครับโดยพฤติกรรมทั้งหมดเขาเนี่ยจะอยู่แช่น้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นขับถ่ายอะไรก็จะอยู่ในน้ำทั้งหมด นะครับอันนี้ต้องนำเรียนว่าคือมันเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขาเราก็ไม่ได้ไปฝืน พฤติกรรมว่าเฮ้ยคุณจะต้องขึ้นมาให้คนดูนี่แหละคือหลักการจัดการสวัสดิภาพสัตว์ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นจะมีช่วงเวลาที่เขาขึ้นมาเนี่ยช่วง8 โมงไม่เกิน9 โมงครึ่งเนี่ยที่พี่ keeper ลงไปทำความสะอาดเนี่ยปล่อยน้ำถ่ายน้ำล้างมูลเขาอะไรเขาเนี่ยเขาจะขึ้นออกมาแล้วก็มากินอาหารตอนเช้าคือแม่เขาขึ้นไปกินอาหาร หลังจากช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะมีการมอบหญ้า สดให้เขานะครับเพราะช่วงนี้ต้องให้ คุณแม่โจน่าได้กินอาหารเยอะที่สุดเพราะว่าเขาต้องผลิตน้ำนมมาให้น้องหมูเด้งได้กินนะครับก็จะมี2ช่วงเวลาที่เขาขึ้นมาหลังจากนั้นถ้าใครดูผ่าน live streaming จะเห็นแล้วว่าลงไปนอนอีกแล้วลงไปนอนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็คือเป็นวิถีชีวิตของน้อง
ใช่ครับเป็นวิถีชีวิตในธรรมชาติอยู่แล้วซึ่งเราก็ไม่ได้ไป บิดเบือนหรือว่าไปทำให้เขาผิดธรรมชาติเลยตรงนี้ครับ
ปกติโดยเฉลี่ยเนี่ยเขานอนวันละกี่ชั่วโมง
ก็ ปกติแล้วเนี่ยส่วนมากคือ ถ้ายังเป็นเด็กเนี่ยเขาก็จะนอนเหมือนกับเด็กทั่วไปนะครับก็คือขึ้นตามแม่บางทีจะเห็นว่าบางทีแม่ขึ้นมากินอาหารน้องเขาก็ยังนอนเลย บางครั้งก็ไม่ได้ดีดเด้งอย่างที่เห็นคือแม่ทานกินอาหารอยู่ลูกก็นอนอยู่ข้างแม่แม่เดินไปน้องก็ถึงจะลุกตามแม่ไปเพราะว่าช่วงนี้เขายังกินนมอยู่ เพราะนั้นเขาจะไม่ห่างตัวแม่เขานะครับแล้วแม่เขาก็จะมี สัญชาตญาณในการปกป้องลูกด้วยอย่างเห็นเนี่ยนอนหลับอยู่ข้างหลังเนี่ย แม่เขาก็จะเอาตัวบังไว้ลูกเขาก็จะอยู่ข้างหลังเพื่อนี่แหละสัญชาตญาณในการปกป้องของเขา
ก็คือนอนเป็นปกติหลายๆคนไม่ต้องงงว่าเอ๊ะทำไมมาถึงแล้วเห็นนอน
ใช่ครับใช่ใช่
แต่ก็คือเราก็ไม่ได้ไปแบบปลุกสัตว์
ไปปลุกเพื่อให้มาโชว์ไม่ใช่อย่างนั้นเราไม่ได้ทำแบบนั้นครับ
นักท่องเที่ยวมากันเยอะขนาดนี้มียื่นอาหารให้น้องบ้างไหมคะ
หลังจากที่เรามีมาตรการความจริงแล้วเนี่ยมาตรการเนี่ย เป็นมาตรการของสวนสัตว์อยู่แล้วทุกส่วนแสดงสัตว์นะครับเรา ห้ามนักท่องเที่ยวให้อาหารสัตว์ นะครับ ทุกจุดยกเว้นจุดที่เราอนุญาตนะครับเราก็จะมีพี่ keeper พี่เจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลนะครับจำกัดปริมาณตามหลักการจัดการสวนสัตว์เลยเรื่องของการดูแลเรื่องควบคุมอาหารอย่างเพราะนั้นเรามีมาตรการอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะครับเพียงแต่ว่า ช่วงนั้นเป็นกระแสที่เขาอยากจะ ทำให้น้องตื่นหรืออะไรตื่นซึ่งเขายังไม่เข้าใจพฤติกรรมหลังจากเราสื่อสารออกไปทุกคนเข้าใจพฤติกรรมก็หนึ่งคือเขาไม่ส่งเสียงดังไม่ ขว้างปาสิ่งของหรือไม่ต้องการจะทำให้น้องตื่นขึ้นมาเพราะเขารู้แล้วว่าน้องเขานอนตลอด
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นเหมือนจะมีแบบปาของใส่น้องราดน้ำใส่น้องอย่างเงี้ยคือหลายๆคนก็เป็นห่วงแล้วก็เอ้ยมีบทลงโทษอะไร
คือ ในเรื่องของ กฎหมายเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์มีอยู่แล้วนะครับแล้วตอนนี้เราก็ติดกล้องวงจรปิดสำหรับดูพฤติกรรม ของนักท่องเที่ยวที่กระทำการไม่เหมาะสมเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเราก็คงจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยครับ
เพราะฉะนั้นอย่า ทำ อย่างพูดถึงเรื่องของการดูแลสัตว์บ้างเนาะรวมๆอย่างเงี้ยอย่างถูกวิธีที่เราทำอย่างถูกต้องเนี่ยผอ.คือมันเป็นวิธียังไงคะ
ในการดูแลสัตว์นะครับอย่างที่บอกแล้วว่า เรามีวิธีการจัดการเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์มาตลอดนั้นเราไม่สามารถทำอะไรที่ ผิดเพี้ยนไปจากวิธีการหรือว่าหลักการในการดูแลสัตว์ได้เลยนะครับ สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีพื้นที่นะครับที่เหมาะสมซึ่งทาง สวนสัตว์เองเนี่ยก็มีวิธีการในเรื่องของการ ออกแบบจัดส่วนจัดแสดงสัตว์อยู่แล้วว่าสัตว์ชนิดเนี่ยมี พื้นที่ต้องการพื้นที่บกเท่าไหร่ต้องการพื้นที่น้ำเท่าไหร่ต้องการพื้นที่ที่เป็นคอนขึ้นไปนอนไหมไม่ใช่นอนอยู่กับดินสัตว์ที่อยู่กับหน้าผาเราก็ต้องออกแบบในการทำหน้าผาให้เขาเพื่อให้เขาได้อยู่บนพฤติกรรมตามธรรมชาติที่แท้จริงตรงนี้ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือถูกหลักแน่นอนกระแสตอบรับขนาดนี้อะค่ะถือว่า ยอดเก็บตั๋วเป็นยังไงบ้าง
คือหลังจาก ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เมื่อวานเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวเนี่ยมากกว่า 20,000 คนนะครับที่เข้ามาต่อวันก็ประมาณ 4,000 กว่าคน 4,000 เศษๆมีวันศุกร์เนี่ยที่กระโดดขึ้นไป 6,000 นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 เศษๆมีรายได้มากกว่า 4 ล้านบาทนะครับที่เราเก็บใน 5 วันนี้ที่ผ่านมา
และตั้งแต่น้องเป็นไวรัลมาจนถึงตอนนี้ค่ะยอดตั๋วนี่เป็นยังไงบ้างคะ
คือ ตั้งแต่เอาง่ายๆนะครับตั้งแต่เขาเป็นไวรัลตั้งแต่1 กันยาจนถึงเมื่อวานเนี่ยเรามียอดการจำหน่ายบัตรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13 ล้านบาท นะครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยประมาณ 80,000 กว่าคนนะครับเราคาดการณ์ว่าเดือนนี้หลังจากเขาเป็นไวรัลเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นมีมเป็นอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราคิดว่าเดือนนี้น่าจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมสวนสัตว์เนี่ยประมาณ 120,000 คนขึ้นนะครับ
ยอดขายนี่จะทะลุ20 ล้าน
คือปัจจุบันนี้เองเนี่ยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ย เรามีรายได้มากกว่า200 ล้านแล้วนะปัจจุบันนี้จากตัวเลขรายงานข้อมูลเมื่อวานเนี่ย204 ล้านบาทได้ครับ
ก็จะยิ่งแบบเพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
กรณีไวรัลนี้ผอ.ค่ะ นอกเหนือจากน้องหมูเด้งแล้วให้ขายอันอื่นบ้างสวนสัตว์เขาเขียวเรามีอะไรน่าสนใจ
คือไฮไลท์ของสวนสัตว์เขาเขียวที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับมีอยู่ 4-5 จุดด้วยกัน จุดแรกเลยเนี่ยเมื่อเข้ามาเที่ยวชมสัตว์ทั่วไปเนี่ยก็จะมีไฮไลท์ในเรื่องของพาเลทเพนกวินนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถดูพฤติกรรมที่เขาเดินพาเลทเนี่ยความจริงแล้วในธรรมชาติเนี่ยเขาออกไปหาอาหาร ในทะเลเสร็จปุ๊บเขาก็จะเดินพาเลทกลับเข้าบ้านกันนี่คือพฤติกรรมตามธรรมชาติที่เรานำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกิจกรรมที่2ก็คือในเรื่องของการป้อนอาหารลีเมอร์บนเกาะลีเมอร์ตรงนี้นะครับเพราะนั้น กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถสัมผัสใกล้ชิดกับตัวสัตว์ได้นะครับโดยที่ไม่ผิดหลักการในการจัดการสวัสดิภาพสัตว์ กิจกรรมที่3ก็คือเป็นช้างว่ายน้ำ นะครับเป็นกิจกรรมที่ช้างเนี่ยลงไปว่ายน้ำนะครับโดย เราไม่ได้บังคับให้สัตว์ทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับเป็นการทำพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขานะครับอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเรื่องของพาเลทกาบบัวเพราะนั้นพาเลทกาบบัวจะเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากจะเห็นนกกาบบัวฝูงบินเป็นฝูงข้ามอ่างเก็บน้ำนะครับตรงนี้จะถือเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ แล้วอีกหนึ่งส่วนแสดงที่อยู่ในโซนสีชมพูนะครับที่น่าสนใจมากเลยโซนสีชมพูเนี่ยเราอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถขับรถเข้าไปชมได้ก็จะเป็นเรื่องของ Wildlife Wonderland หรือโลกใต้น้ำ นะครับในส่วน Wildlife Wonderland เนี่ยจะมีการรวบรวมสัตว์ป่าหลากหลายนานาชนิดทั่วทุกทวีปนะครับเข้ามาอยู่ณจุดนี้แล้วก็จะมีบ้านของ พี่สาวของ หมูเด้งก็คือ น้องโกะแต่ปัจจุบันเนี่ยพี่เลี้ยงเปลี่ยนแล้วเขาบอกว่าวันนี้ต้องเป็นตระกูลหมูให้หมดก็เป็นน้องหมูกรอบนะครับจะโชว์ว่ายน้ำตีลังกาอยู่ในส่วนแสดงตรงนี้อันนี้ไปตามดูได้ ในส่วนของ Wildlife Wonderland นะครับซึ่งพี่สาวเขาก็น่ารักอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับอีกส่วนหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงมานานก็คือหุบเสือป่านะครับเป็นการรวบรวมสัตว์ตระกูล แมวทั้งหมดเนี่ยตระกูลเสือทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ที่หุบเสือป่าเพราะนั้นก็ความเรียกอะไรสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยมีจุดสำคัญสำคัญให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมมากมายครับ
นอกเหนือจากแสดงสัตว์แล้ว เห็นว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองก็มีภารกิจอื่นด้วย มีอะไร
ใช่ครับ ภารกิจอื่นๆไม่ว่าจะเป็นงานด้านอนุรักษ์นะครับก็คือเราเพาะขยายพันธุ์สัตว์ป่าเพื่อนำกลับคืนสู่ธรรมชาติหลายๆกิจหลายๆโครงการด้วยกันไม่ว่าจะเป็นนกกระสาคอขาวนกเงือกนะครับที่เรา นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับงานวิจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยเรื่องของ เขาเรียกอะไรฮะในกิจกรรมเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์นะครับเรื่องการ ฝากตัวอ่อนสัตว์การย้ายฝากตัวอ่อนสัตว์การ เขาเรียกอะไรนะผสมเทียมสัตว์นี่คืองานวิจัยของเราที่ทำนะครับแล้วเรายังมีงานให้การศึกษา ก็คือการให้บริการองค์ความรู้เกี่ยวกับนักเรียนที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้ภายในสวนสัตว์ตรงนี้นะครับเป็นให้การให้บริการองค์ความรู้ด้านสัตว์ป่านะครับตรงนี้ครับ
มีครบ
ครบนะครับในภารกิจอย่างที่นำเรียนไปตั้งแต่4อันแรกก็คืออนุรักษ์วิจัยให้การศึกษาและพักผ่อนหย่อนใจ ครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ